กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับกับช่วงของขลังพระพิราพนะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นของที่มีแรงครูและความอาถรรพ์สูงมากเคล็ดลับข้อห้ามการบูชาองค์พระพิราพที่หลายๆคนกลัวจะเป็นยังไงวันนี้เรามีคำตอบนะครับกับช่วงของขลังของรายการ
พระพิราพคือพระศิวะเป็นผู้สร้างและผู้ทำลายเป็นผู้สร้างความดีงามเป็นผู้ทำลายความชั่วร้าย ทุกครั้งที่พระพิราพจะปราบมารเนี่ยจะต้องมีการไล่รำก่อนเขาเรียกว่าวิจิตรตานทวะนะครับนะซึ่งถือว่าเป็นการไล่รำที่พิเศษเป็นการไล่รำที่แบบว่าแปรเปลี่ยนโลกธาตุทั้งปวงนะครับ อันนี้เราต้องเริ่มต้นมาตั้งแต่แบบว่าคัมภีร์ของฮินดูเขาก็จะบอกว่าพระศิวะเนี่ย มีอวตารอยู่อวตารหนึ่งคือมหาการไพราวะเป็นมหาการที่ดุร้ายปราบความชั่วร้ายรู้สึกว่าจะเป็นปางที่ ตัดศีรษะพระพรหมคือเป็นปางที่ลดทิฏฐิมานะของคนเป็นปางที่แบบว่าหวาดเกรงกับบรรดาอสูรทั้งหลายนี่คือประวัติ ของพระไพราวะแต่บุคคลไม่ค่อยมีใครนิยมบูชาพระไพราวะก็จะมีการแปลพระไพราวะเนี่ยเป็นพระพิราพ สมัยก่อนนั้นจะไม่เป็นการแสดงทีเดียวสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นบทเพลงเฉยๆเขาเรียกเพลงหน้าพาทย์จนกระทั่งมาถึงรัชกาลที่ 7 เริ่มมีการต่อท่ารำพระพิราพเกิดขึ้นแต่ถามว่าคนยังรู้จักเยอะไหมยังรู้จักน้อยเนื่องจากว่า องค์พระพิราพเนี่ยเขาพัวพันอยู่กับความเป็นบรมครูสูงสุดคนที่จะมาฝึกท่ารำได้จะต้องเป็นคนที่บวชแล้วเรียนแล้วจะต้องเป็นครูนาฏศิลป์อันนี้ต้องยกความดีให้กับอาจารย์สิริพงษ์ท่านก็เริ่มนึกออกเชี่ยวชาญด้านการทำหัวโขนเชี่ยวชาญด้านการดนตรีดุริยางคศิลป์ท่านเชี่ยวชาญหมดท่านเป็นผู้ริเริ่มสร้างองค์พระพิราพในปี 2529 เนี่ยเป็นแบบห้อยคอเป็นแบบบูชาเป็นแบบเศียร นั่นน่ะจุดของการเริ่มต้นน่ะท่านเลยได้รางวัลศาสตร์เมธี <laughs> จากสมเด็จพระเทพนะฮะก็ถือว่าเป็นบุคคลที่นำพาหลังจากนั้นก็มีครูบาอาจารย์เช่น อาจารย์เม้งขุนแผนอาจารย์แก้วจันทรก็เริ่มสร้างองค์พระพิราพก็เริ่มรู้จักกันมาเรื่อย อาถรรพ์ของพระพิราพเนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นของอาถรรพ์เนื่องจากว่าตอนที่พระไพราวะนะครับนะฮะตอนไปตัดเศียรพระพรหมเนี่ยฮะ ท่านต้องอาถรรพ์นะ แต่ว่าเขาใช้คำว่าชดใช้กรรมท่านก็เลยต้องไปล้างบาปด้วยเดินทางไปที่เมืองพาราณสีถือเศียรพระพรหมไปนะไปบิณฑบาตเป็นเหมือนโยคีที่ดุร้ายอะรูปร่างท่านดุร้ายแต่มีฤทธิ์ทุกคนก็จะเอาของสดของคาวมาถวาย อาถรรพ์มันเริ่มมาจากตรงนั้นนะครับผมแล้วตอนนี้ครูนาฏศิลป์ทั้งหลายก็มีความกลัวมีความยำเกรงความอาถรรพ์ของพระพิราพเนี่ย จะไม่มีวันเกิดถ้าบุคคลนั้น ทำด้วยความเคารพการกราบไหว้แล้วบูชาขอให้ดีมันก็จะไม่มีความอาถรรพ์แต่ความอาถรรพ์จะเกิดขึ้นคนมักใช้ เอาไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเช่นว่าไปทำเสน่ห์ไปเรียกแบบเหมือนกับว่าเอาฤทธิ์ เหมือนแบบไปอารัธนาท่านว่าขอให้ผู้หญิงคนนั้นกลับมาคนนี้กลับมาเอาไปทำความชั่วร้ายมันจึงต้องอาถรรพ์ไงฮะอาถรรพ์ในที่นี้ก็คือกรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้มันก็สะท้อนกลับไง การบูชาปกติโดยจะผลไม้ใช่ไหมครับผลไม้แล้วเป็นน้ำผึ้งการบนการอะไรเนี่ยความเชื่อของเขาก็คือว่าถวายของดิบเหตุนั้นเกิดมาจากอะไรก็เกิดมาจากตอนที่ พระศิวะเนี่ยบิณฑบาตที่เมืองพาราณสี นะครับนะแล้วมีคนเอาของดิบของสุกเพราะเห็นว่าเป็นปีศาจไงเพราะหน้าตาท่านดูเป็นปีศาจท่านก็รับหมดไงฮะแล้วก็ประทานพรให้ใครเอาของดิบมาก็ดีใครเอาของสุกมาก็ดีมันก็เลยกลายเป็นความเชื่อตามกันมานะฮะ แต่ความสำคัญมันไปผูกพันอยู่ที่ว่าบรรดาโขนละครเนี่ยเขาถือเป็นทุกวันนี้ยังถือเป็นของสูงนะใครจะไปซีซัวลำพระพิราพโดยไม่ได้รับการถ่ายทอดไม่ได้นะ ฮะหนึ่งคือคุณไม่โดนแรงกรรมอะไรแต่คุณโดนแรงการกระทำไงเช่นโดนติฉินโดนนินทาโดนว่าร้าย ว่าคุณผิดครู พระพิราพเนี่ยจริงๆแล้วแทบไม่มีข้อห้ามเลยนะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวคนนะครับนะ คนที่รับพระพิราพไปเราจะไปบอกว่าห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามผิดลูกผิดเมียเขาคือพระพุทธเจ้ายังบอกเลยอยู่ที่ตัวท่านนะเราให้ศีลห้าท่านไปแล้วท่านรักษาหรือไม่รักษาอยู่ที่ตัวเขาทุกคนถ้าตั้งใจ จะบูชาพระพิราพจริงๆนะครับถ้ามีหิ้งแยกต่างหากได้ก็ดีนะจะได้บูชาได้เต็มที่นะเมื่อบูชาแล้วคุณไม่ต้องเตรียมอะไรมากมายถ้าคุณมั่นใจว่าเอ้ยเราดีพอเพราะว่าทุกคนมีดีมีชั่วในตัวเองอยู่แล้วนะเราเอามุมดีของเรามาแบบโกรธใครแล้วไปไหว้พระพิราพไปขอไปแช่งชักหักกระดูกเขาอันนี้ไม่ควรทำเด็ดขาดนะครับนะหรือเจ็บแค้นใครไม่ว่าใครเขาจะทำอะไรกับเราเนี่ยนะ ยังไงก็ให้นึกถึงเรื่องความเมตตาและอภัยฉะนั้นอะไรที่เหมือนกันเอาพระมาบูชาเอาพระพิฆเนศมาบูชาการปฏิบัติเช่นเดียวกัน ผมว่านะผู้ชายจะดี ผู้ชายจะดีมากเลยนะครับก็ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเขาไม่เคยให้ผู้หญิงรำพระพิราพ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะให้ผู้ชายหมดเนี่ยนะฮะผู้ชายที่ ค่อนข้างแบบว่าเป็นคนพูดจริงทำจริงถ้ามีบุคลิกลักษณะห้าวหาญบูชาดีนะฮะนะบูชาได้
สำหรับใครที่ต้องการท้าวเวสสุวรรณทางรายการศุกร์ขลังได้จัดทำอย่างครบชุด สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 028538989 028538989